มันดีอยู่แล้ว สอนแป๊บเดียวนะ ผมสอนมันพักเดียวเองนะทำไปมามันแซงนะ
ดูเครื่องเงินเก่ง ดู
โอ้ทุกวันนี้เก่งแล้ว
ดูเครื่องเงินดู
ถ้ามันซื้อสิมันไปซื้อชำนาญมันซื้อทีหมดตู้เลยนะ
เออเหมาตู้ค่ะ
ตอนใหญ่อะ ซื้อยกตู้ก็เลยนะ
ใช่ แบบไปเจอบ้านที่เขาโละของ
ก็มันไปซื้อของชำนาญซื้อหมดตู้เลย
เออ
ซื้อยกที่บอกทั้งตู้เท่าไหร่เลยมันซื้ออะ <laughs> เอามันเข้าที่แล้วนะ
ใช่
เนี่ยเนาะ ขายสายกินไปแล้วเอาสายนี่ใส่ใหม่ ได้นะ แล้วคำถามสายซื้อสายนี่ขายอีก <laughs>
ของเรามันของขาย ขายหมด
เนี่ยรถได้แล้ว ได้แล้ว ถ้าใครจะถามซื้อนะขายอีก
โต๊ะหมู่บูชา หน้าห้ามั้งเนาะ หน้าห้าหมู่เจ็ด
ใช่ครับเนี่ย
โต๊ะหมู่บูชา หน้าห้าหมู่เจ็ด สายม่าน ค่ะ ตามป้านาถมาค่ะ ตลาด ตลาดเดอะมิลค่ะ ตลาดนัดเดอะมิลวันอาทิตย์ เจอร้านขายแบงค์แล้ว ค่ะ ให้ชมนะคะ เรามันสายสะสมแบงค์สะสมธนบัตรนะคะ ชมเหรียญสะสมธนบัตรสะสมค่ะ สาย สายสะสม ค่ะ เดินต่อค่ะ ดูส่องเผื่อมีเหรียญ ส่องหาเหรียญ
ของหาเหรียญ
เผื่อ
จะดูออกไหมคะคุณป้า
เผื่อมีเหรียญ
เหรียญน่ะมีแต่ไม่รู้วัด
สวัสดีค่ะ
อ้าว
โอ
ครั้บมา
มีแบงค์มีเหรียญเยอะเลยนี่นามีแบงค์ด้วย
จ้า เฮ้ยของเยอะไหมป้า
สองพระองค์ได้เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
เอาไปถามแล้วก็เอาซะหน่อย
จ้า
โอเค ได้แบงค์หนึ่งใบ
ขอบคุณนะครับมาโชคดีครับ
ค่ะ ได้ตั้งสองพระองค์
อ่าหนึ่งใบได้สองพระองค์
<laughs> ค่ะ
แม่หนึ่งใบได้สองพระองค์
ค่ะ ตลาดเดอะมิลล์รังสิตค่ะ กระบุงตะกร้า โอ้โห หาบน่ารักจังเลยอะ กระจาด ตะ ตะกร้าหวาย กระบุงโกย อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกกระบุงโกย เครื่อง เฮ้ย เฮ้ย สามใบยี่สิบเหมาเลยนะเว้ย
สามใบ สองร้อยครับ
<laughs> เออ <laughs> บอก บอกสามใบยี่สิบ เอาเหมาหมดเลยนะ <laughs> ทำไปสองร้อย โอเค สวยงานสวย ค่ะ เหลือแค่นั้นแล้วเงินสวยค่ะ ค่ะ ตลาดนัดเดอะมิลล์รังสิตนะคะ ค่ะ เดินต่อค่ะ
แต่แตะไปอยู่ก็หยุดเองแหละ
ไม่ถือฝา
กระทะได้เท่าไหร่คะ
กระทะอยู่ เอาไปปล่อยต่อหรือว่าไปใช้
ต่อเปิดต่อ
ครับผมเปิดหน้าร้านละพันหนึ่งถ้าไปเอาไปแปดร้อย
ขอหกร้อย
โอ้หกร้อยหกร้อยผมมาครับเอามาครับ
หนึ่งไง
ผมก็เลยบวกสองร้อยเนี่ย
หนึ่งไงจะก็จะถ้าซื้อเข้าก็จะประมาณเนี้ยจริงๆอืม
เนี่ยผมก็ ใช่ครับ ถ้าออกผมก็บวกเขาสองร้อยค่ารถค่ารา
เข้าใจแต่ไปไม่ได้ไง <laughs> ตึง
ใช่ใช่ เอาไปตลาดไทยมันยังพอได้อยู่
ค่ะใช่แหล่งเขา ถ้าหกร้อยใส่ถุง
หกหกร้อยผมเอามาครับ หกร้อยมาเนี่ย
<laughs> แล้วงั้นเราไม่ได้ซื้อขายกันเนาะเสียดายจัง <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อะไรไอแท็กเนี่ย
เปิดละพัน สี่
อีแปะเท่าไหร่คะเนี่ย
เหรียญละสามบาทครับ มัดหนึ่งร้อยเหรียญสามร้อย ราคาเดี๋ยวลดได้ ดูก่อนเลย
ถามแบบคนไม่รู้ นะขอถามหน่อยว่าใช่เหรียญจริงหรือว่าเขาทำมาเป็นที่ระลึก
เหรียญจริงมันเหมือนเงินฝันถุงที่บ้านเราแต่เนี่ยทางจีน
อ๋อเป็นที่เป็นที่ระลึกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากป๋า
เพราะเห็นสีเขาสวยจังเลย
ใช่นี่ปกติก็จะทำแบบนี้
อ๋อ เอามาทำเป็นเครื่องประดับ
คือเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนเต่า
อืม
ทำแบบ ของมงคลนะ
วัตวัตถุมงคล
ใช่
อ๋อน่ะ
บ้านเราก็เป็นสตางค์โลเหมือนกัน
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
เปล่าล่ะอาจารย์
ตอนนั้นร้อยแปดสิบ ใส่โทรศัพท์สองเครื่อง
หนังแท้
นะครับ วางตะกรูไหม
แค่นั้นพอไหมน่ะ
อาจารย์ต่อเลย
ตกลงมาหาคนแล้ว
ตลาดนี้เพลงเยอะจังเลย เพลงเยอะต้องรีบเดินหนีเพลงออกมาตรงนี้ก็เจอเพลงอีก รีบเดินหนีเพลงกันสวัสดีเต๋า
สวัสดีจ้าเจ๊เดินเที่ยวเลย
ใช่แล้ว รีบเดินหนีเพลง สวัสดีขายดีๆเฮงๆ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนสวยไปไหนอ๋อ <laughs> จัดของงวดเลยสวัสดีครับ เรามีเบอร์กันอยู่นะจอยเนาะ อ่าเดี๋ยวจะโทรหา มีมีที่ชวนไป อืมมีจักรยานล้อเดียว มีจักรยานล้อเดียว มีสเก็ตบอร์ด มีเยอะแยะไปหมดเลยร้านนี้ คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ตลาดนัดเดอะมิลนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ